สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงมาทานข้าวนะคะ มีผัดเห็ดค่ะ ผัดสามเห็ดนะคะสามเห็ดรวมกันนะคะ ไม่มีพริกค่ะวันนี้นะคะ หนิงกินแบบนี้เนาะแล้วก็ ใช้มือนะคะ ขออนุญาตทุกๆท่านค่ะ หนิงใช้มือนะคะ หนิงทำคอนเทนต์เนาะหนิงเป็น creator นะคะ Dạ xin chào, xin chào người Việt Nam, em ăn cơm nha, em lấy tay em bóc ăn nha. Làm cái này là có nấm ปลาน้ำเสาไว้thịt nữa nha. ทานข้าวด้วยกันกับหนิงนะคะ อร่อย ทานข้าวด้วยกันค่ะ creator ทุกท่านนะคะ นัว หวานเห็ดนะคะ หอมด้วยหนิงอะชอบกินเห็ดนะ กินเห็ดเนี่ยค่ะ มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ Em á, thích ăn cùng với nấm như vậy nè. Nấm á, nó cũng có nhiều vitamin lắm á nghe. อร่อย หมู เพื่อนๆทุกท่านทางบ้านได้อะไรทานทันคะ ทานข้าวด้วยกันกับพี่นะน้องๆ กับคุณแม่หนิงนะคะ อร่อย พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเรา ทางเชียงตุง ทั่วโลกค่ะ ทานข้าวด้วยกันกับหนิงนะหนิงเนี่ยค่ะ จะชอบทำกับข้าวทานเองนะ หมู อากาศที่เวียดนามตอนนี้นะคะ แดดร้อนค่ะ มีลมอยู่เหมือนกันนะ ยังดีกว่า ก็ยังดีอยู่นะคะ มีลม เห็ดนางฟ้า อร่อยอ่ะ นี่เป็นคนชอบทานเห็ดนะคะ กินเห็ดเนี่ยอร่อยมีประโยชน์เยอะ อาหารน่ะ ภาคอีสานน่ะ หญิงก็ชอบกินนะ ทำกับข้าวแบบ ไม่มีน้ำมันน่ะ เผ็ด เค็ม หวานนัว เอามือกิน กินข้าวด้วยกันกับหนิงนะ <coughs> ใครจะพูดแบบไหนหนิงก็ไม่สนนะคะ เพราะหนิงทำคอนเทนต์เนาะ บางคนนะลูกค้าหนิงหรือว่า เขาเห็นหนิงนะ ว่าเฮ้ยทำไมถึงเอามือกินน่ะ <coughs> ที่บ้านไม่มีช้อนหรอไม่ ก็อยากกินไม่เหมือนใครอ่ะ ได้หรือเปล่าคะ <laughs> ใช่ไหม อร่อย หนิงกินแค่นี้นะ หนิงก็อิ่ม ตอนเย็นๆที่บ้านจะทำกับข้าวเยอะ Mình thích những gì mình làm, mình thích những gì mình ăn nha mọi người. หนิงต้องพูดภาษาเวียดนามด้วยค่ะ Ăn sao là hợp với khẩu vị mình là được nha. Ăn bóc hả Nịnh? Thích ăn bóc á. มีหมูอยู่นะคะ ก็thịt heo nữa. Món dài rồi. Nhưng mà ăn bóc á, món nó phải ngắn ngắn.
ทานด้วยกันด้วยกับหนิงนะคะเพื่อนๆ ทางบ้านไม่รู้มีอะไรทานกันเนาะ เห็ด มันชอบกินเห็ดผัดแบบเนี้ย อร่อยอร่อย ชอบมาก เราเป็น creator นี่นะคะ เราต้องค้นพบในตัวเองให้ดีค่ะ ก็ไม่มีใครเก่งนะหนิงว่านะหนิงก็ไม่ใช่ว่าเก่งหรือว่าอะไร หนิงก็เรียนรู้จากเพื่อนๆ creator ทุกท่านเหมือนกัน เรียนรู้จากระบบข้างหลังบ้าน Facebook เนาะเราต้องเข้าไปดูบ่อยๆค่ะ เป็นตัวเราเองเนี่ยดีที่สุดหนิงว่านะก็คือมันก็จะยั่งยืนและจีรังนี่ไง ถ้าเกิดเราเหมือนใคร เราก็ทำได้ไม่นานค่ะ เราก็จะเบื่อ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวเราไงค่ะ หมดแล้วนะคะ ผัดเห็ดของหนิงนะคะ ใส่หมูค่ะ 3 เห็ดนะคะ ผัดเห็ดรวม น่ากินมาก ให้อร่อยนะคะ หนิงไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขในการกินข้าวกับครอบครัวของเราหรือว่าทำกับข้าวเองที่บ้านหรือว่าซื้อข้างนอกนะคะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ บ๊ายบายค่ะ ชอบหนิงนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หนิงได้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนิงทำคลิปต่อๆไปค่ะ อาซินเจ้า บ๊ายบายเนี่ย